ยินดีต้อนรับสู่ช่อง beyblade ก่อนนี้ได้มาแล้วครับผมกับ Ultimate Valkyrie นะ ในที่สุดก็ได้กลับมาจับกล่องเล็กๆอีกทีนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่มีแต่กล่องใหญ่ๆมานะโอ้โห ก็มาดูรายละเอียดเบื้องต้นหน้ากล่องกันนิดนึงนะ ตรงนี้ก็อย่างที่รู้กันว่ามันจะเป็นการรวมเอาหน้าตาของแต่ละรุ่นครับ เอาจุดเด่นหรืออะไรก็ตามของ valkyrie นะครับ รุ่นเก่าๆนะครับมารวมกันนะครับ ตรงนี้ก็ชื่อว่าความสามารถของภาค Dynamite นะ Ultimate Slash V เนี่ยก็คือไอตัวมุม V ตรงนี้ตัวใบมีดของเขานะครับ ถ้าตัว V ก็คือน่าจะเป็นเนี่ยมุมเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้นะฮะด้วยใบมีดรูปทรง V ที่เป็นยางนะครับ เพราะนั้นแรงกระแทกแรงโจมตีจะสูงมากนะครับอ่ะก็มาดูข้างในกันดีกว่านะครับผม ชึบ ชึบนี่ มา3ชิ้นง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีคู่มืออันนึงเนาะแกะดูสักหน่อย อย่าลืมนะครับ เน้นย้ำนะครับ ก่อนจะแกะซองมาดูนะฮะ ดู ฟันดูซี่อะไรให้ดีนะครับ ว่ามันมีอะไรแตกหักเสียหายหรือเปล่านะครับ จะได้ไปเคลมได้นะฮะ ปกติดีนะ ตรง ปลายไดเวอร์เป็นไง มีถลอกถลอกไหม ไม่มีนะครับ ส่องดูซะตั้งแต่อยู่ในถุงนะ แค่ มี driver นะครับ แล้วก็มี disc อันใหม่นะฮะเป็น disc ชื่อว่า Legacy นะฮะ Legacy ก็แสดงถึงความเป็นตำนานของตัวพระเอกนะครับ ไม่ได้ หมายถึงลูกเล่นอะไรของเขานะ ตัวนี้จุดเด่นนะที่ผม เห็นเขา บอกมาก็คือมันจะดีไซน์ให้เกิด แรงกด downforce นะหรือแรงลมกดจากด้านบนครับ มันทำให้เกาะสนามได้ดีขึ้นครับ ชุดแรงๆก็หมุนได้ดีแล้วก็ไม่ปลิวออกนอกสนามนะครับผมเพราะมันจะ กดตัวเบให้ลงไปกับพื้น แต่ผมว่ามันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอก หลักๆมันอยู่ที่ตัวเบนี้มากกว่านะครับ ลมนี้มันก็ผ่านแค่ตรงกลางไม่เยอะ แต่ถ้าเป็น high mode อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าช่องลมของ high mode ตรงนี้จะกว้างนะครับ armor ก็ armor ใหม่นะครับผม ตรงนี้เป็นสีใสๆแล้วก็ตรงนี้เป็นยาง นุ่มๆแข็งๆประมาณนึงอะหยุ่นได้นิดนึงนะ ไม่เท่าของตัวเดงจรัสเดงจรัสแข็งมากเลยนะ ไม่ดู เดงจรัสตรงนี้ก็เป็นยางนะครับเบลดแต่ว่าแข็งกว่านะ อันนี้นิ่มกว่า ผมว่า ระดับเนี้ยกำลังดีมันยังพอ เหมือนรู้สึกเป็นยางมั่งอ่ะ อันนี้แบบ แทบจะไม่มีความเป็นยางเลยแข็งไป เนี่ยนุ่มๆประมาณนี้ยังรู้สึกดีโอ้นี่นะคือยางนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นกรอบใส ความพิเศษของ Armor มีไหม Armor เบอร์ 9 นะครับ มัน 9 ตรงไหนอ่ะ 1 2 3 4 6 7 8 9 อ๋อ ไอ้คำว่า 9 มันถ้าจำไม่ผิดมันจะคือ เนี่ยครับ ไอ้ลายปีก 3 ปีกนะครับ มันรวมกันได้ 9 นะ แต่จุดศูนย์ถ่วงก็น่าจะกระจายคล้ายๆกับตัว เบอร์ 3 นะ นี่เป็น Armor 3 ครับ มี 3 ใบมีดเหมือนกันนะฮะ เนี่ยแต่ว่าผมว่าอันนี้น่าจะเบากว่า อันนี้หนักกว่านะครับ ให้ดูเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ให้ดูนะครับผม โห โล่งมากเลยอ่ะ เหมือนโดนขโมยเอาไปติด อันนี้แผ่นพับแนะนำคอมโบนะครับที่ให้มานะฮะ อันนี้เป็น ชุด random ชุดใหม่ที่กำลังจะออกนะครับ ก็เท่าที่เห็นกันแล้วนะฮะ มีแบเรียล แล้วก็ได้เกียร์ครบทุกเกียร์ นะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็เป็นของ Dynamite แล้วก็ตัวทำพิเศษ Metal รุ่น Metal กับรุ่นพลาสติกอะผมไม่รู้เรียกว่ารุ่นอะไร ครับ ก็เป็นสีสวยๆต่างๆ แล้วก็ได้ เบลดเดวิลอันนี้น่าสนใจ แต่เดวิลอะรูปทรงอะมันก็คล้ายกับ อันนี้นะ ใบมีดอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นแนะนำชุดที่ควรจะซื้อนะครับ ก็อันเนี้ย ต้องซื้อ ส่วนอันเนี้ยถ้าใครชอบบามุดก็ซื้อนะฮะ ใครยังไม่มีสนามก็ซื้อนะฮะ คอมโบที่น่าสนใจใส่ Attack ให้ทำอะไร เอาคอมโบออไมมาใส่เบลดของตัว Ultimate Valkyrie นะเอาเบลด Ultimate เอาเบลดของ Ultimate มาใส่เนี่ยก็น่าจะแรงดีนะฮะ ส่วน Stamina Low Mode ใช้ Never เหล็ก Over ไม่รอดครับบอกเลย นะ เจอหมุนซ้าย บามุดอาจจะชนะ แต่ถ้าเจอลองกินุดอะตายนะฮะ เจอหมุนขวาด้วยกันก็ตายนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบลดยางนะครับ เสียดสีสูงนะครับ ไม่น่ารอดนะฮะ นอกจากเขาจะเบากว่า ถ้าคู่ต่อสู้เบากว่า คุณก็ไม่ใช่ stamina นะ คุณจะกลายเป็น attack ทันทีเนี่ย stamina นี่คือครึ่งกลางมาก Defense เปลี่ยน layer เอ้ย เปลี่ยน disc เป็น legacy นะ แล้วก็ ใช้ชิปของ Valkyrie แทนก็น่าจะ burst ยากขึ้น นะ เหล็ก 2 ก็แล้วแต่ Armor 2 ใส่อะไรก็ใส่ Armor เนี่ย แต่ Legacy มันจะสร้าง downforce สักขนาดไหนกันเชียวนะฮะ ก็น่าจะเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับ ก็ถ้าโดน ชนแรงๆก็น็อกเอาท์อยู่ดีนะฮะ อยากรู้ว่าเนี่ยก็ต้องชั่งจนได้ ผมอยากรู้ว่า Legacy หนักไหม หนักกับเหล็กศูนย์ไหมเฮ้ยจับดูก็หนักนะเดี๋ยวดูเหล็กศูนย์ก่อน 33.45 เอ้าเบาว่ะ defense เอาเหล็กเบามาใส่ทำไม downforce มันไม่คงไม่มากขนาดนั้นมั้งผมไม่ค่อยเชื่อใจเลยกับไอ้ downforce เนี่ยไอ้ลมกดบนปีกเนี่ยไม่น่า work นะต้อง shoot แรงด้วยถ้าจะทำอย่างนั้นน่ะแล้วสาย defense shoot แรงได้ไหมก็ถ้าหนักพอแล้ว burst ดีตัว combo นี้น่าจะ shoot แรงได้ก็อาจจะดีเป็นสาย defense แบบบูบูหน่อยนะ อาจจะ work อาจจะ work ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะ test ให้นะแต่ที่แน่ๆเนี่ย stamina เนี่ย ว่าไม่น่ารอดนะโอเคคู่มือมีอะไรน่าสนใจมีอะไรแนะนำไหมไม่มีนะไม่มี ข้อมูลเดิมๆนะครับผม ไม่มีอะไรใหม่เนี่ย launcher แล้วก็ติดสติกเกอร์ดูไว้เผื่อใครอยากรู้ นะครับ นี่นะ อันนี้ติด armor นะครับ ก็นี้ตลกเพิ่งจะสังเกตเห็น เขาบอกนะว่าไอ้สติกเกอร์รูปดาวเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยโอ้มีบอกด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งจะรู้เนี่ยดาวตรงเนี้ย เขาบอกด้วยนะว่า เนี่ยถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะงงนะไหนเป็นของใครนะเอาไปติดได้นะเขาให้ติดไอ้ตรงร่องตรงนี้ครับเรียก ร่องไกด์เอาไว้ดิสเสียบนะครับเนี่ยติดแถวนี้ได้เขาบอกนะแนะนำมันเป็นจุดที่ไม่ค่อยโดนชนนะครับแล้วก็ ใต้ใบปีกของดิสเนี่ยติดได้เหมือนกัน นะแล้วก็เตะติดแม่งตรงกลางของ driver เลยนี่ มันไม่สวยดิมันมีตา driver อยู่ไปติดทำไมตรงนี้เนี่ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็ข้อมูลเดิมๆเฮ้ยนี่ไงนี่ทีเด็ด นี่ครับ driver ฟรีนะ ชื่ออะไรเนี้ยก็ชื่อเดิม Variable dash นะครับ Variable dash ย่อด้วย V Variable dash นะ เขาก็บอกแล้วว่า เวลาเล่นไปนะมันก็จะสึกนะครับเนี่ยมีรูปสึกให้ดู พอสึกแล้วเนี่ย การวิ่งอ่ะมันก็จะเสียดสีกับสนามเยอะขึ้นครับหรือว่า มันความสมดุลมันเสียมันก็จะเอียงตัวได้ดีพอเอียงตัวก็จะโจมตี เอียงตัวโจมตีได้แรงนะครับ นะเขาบอกเนี่ยมันมีความองความเอียงอะไร แล้วแต่เลยว่าแต่ละอันน่ะมันจะหักไปยังไงมันก็จะเกิดผลที่ น่าสนใจตามมานะครับสำหรับ Variable จริง Variable ก็อย่างที่บอกมันแปลว่าชื่อว่าเหมือนแบบ หลากหลายทางหลากหลายเป็นความหลากหลายครับก็นี่ไง มันหลากหลายแน่แหละถ้าไหนหลุดไปก็หลากเนี่ย มันจะเกิดการวิ่งรูปแบบวิ่งที่หลากหลายนะครับ แล้วแต่ว่ามันหักไหนไปนะครับแต่สุดท้ายนะครับ ถ้ามันหักหมดเนี่ยก็คือ เสียดสีสนามได้ดีนะครับเกาะสนามได้ดี วิ่งได้เร็วนะ เดี๋ยวมาดูอีกหน่อยหนึ่งว่า Variable รุ่นเก่าเป็นไงผมเขาบอกว่าตัวนี้มันต่างจากรุ่นเก่า ไม่ได้ต่างแค่ dash นะครับมันต่างอย่างอื่นด้วยนะมาดู เหมือนเดิมเนาะ ก็ Variable dash อะ เหมือนที่เคย ออกมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นของ X Ashura นะครับอันนี้ เขาก็มีให้มาก่อนแล้วตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ มาอีกตัวหนึ่งแหละก็จะเป็นอันนี้เหมือนกันนะครับ ใครดูคลิปแล้วอยากใช้ก็ไปซื้อของ X Ashura ได้นะกล่องสีฟ้าสี Limited นะน่าจะมีขายที่ ไอคอนสยามนะ โอเคมาเริ่มติดสติกเกอร์กันนะฮะ เบอร์1มี3ที่ก็คือ น่าจะเป็นตรงใบมีดนั่นแหละอันไหนก่อนก็ได้นะครับติดไปเลยนะฮะเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ มันก็จะใสๆนะคือเอามาปิดน็อตนั่นแหละ ดูยากนิดนึงนะเพราะว่ามันใสนะโอเค กล้องมันอาจจะจับไม่ค่อยได้นะครับถามว่าชอบไหม ดีไซน์นี้ไม่ค่อยชอบนะมันใส แล้วก็เห็นน็อตด้วยนะ แต่รู้แหละว่าแรงอันนี้แรงแน่เบอร์1ไปแล้วเป็นส่วนของปีกก็มาเบอร์2น่าจะเป็นส่วนของตัวคอและ DB คอจริงๆ มีสีขาวอยู่ข้างในนะนี่ เห็นไหม มีสีขาวอยู่นะ โอ้โหเห็นนี้แล้วเหนื่อยเลย ปลายปีกด้านหัวนะ ไล่มาเลยครับเบอร์3 4 5 6คือไม่ซ้ำกันเลยนะ4 5 6นะก็จะหมดแล้วมีแค่นี้ อันบนสุด สีน้ำเงินนะครับก็จะอยู่ตามร่อง พยายามให้ตัวสีน้ำเงินมันตกตามร่องนะร่องตรงนี้ของปีกเขานะ ดูร่องข้างบนเป็นหลักครับ เพราะร่องข้างล่างมันแตกพอร่องตรงนี้มันบานมันเล็งยากครับข้างนี้แต่ถ้าอันนี้มันตรงอ่ะ ข้างหน้าก็เลยนะครับก็ช่างมันเราเน้นให้สีน้ำเงินมัน ไปอยู่ตรงรอยดีกว่า นี่ครับมันลงตามร่องเลย เล็งตรง ร่องด้านบนเป็นหลัก อันสุดท้ายแล้ว เล็กหน่อย อึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อย มันก็เลยเงาเลยอ่ะ พลาสติกใสมันคุมสีอยู่อะมันก็จะดูเงาเงา แล้วเมื่อนี้ก็ติด 8 9 10 นั่นหมายความว่า ห้ามติดสลับกันนะครับมันบังคับมาแล้วนะว่าไหนเป็นของใครนะ ดูดีๆนะ สังเกตนะครับสติกเกอร์เนี่ย มันจะมีอันนึงอ่ะที่ไม่มีหยักอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเรียบไปเลย พยายามหาอันนี้ก่อนนะ ซึ่งในเนี้ย อันนี้หยักเห็นไหม อันนี้ก็หยัก นี่มีมุมนี้ มีอันนี้เดียวที่ไม่หยัก ก็แสดงว่ามันก็คือทิศทางด้านนี้ นะครับ สติกเกอร์ที่ติดส่วนเหล็กจะเป็นใสๆนะ เพราะว่าจะได้เห็นเนื้อเหล็กสวยๆนะครับ ใหญ่นะ คุ้มดี ส่วนใหญ่สติกเกอร์ที่ติดเหล็กอ่ะ ของอันอื่นนะ มันจะอันเล็กๆเนี่ย เล็กๆเนี้ย ติดแล้วแบบ โอ้โห ไม่อลังการเลยนี่ อันเบ้อเริ่มเลยเนี่ย ถ้าได้อันเนี้ย ได้เบอร์8 มันจะง่ายแหละ เบอร์9ก็อยู่ด้านขวาครับ ติดตามเลย เบอร์9อันสุดท้ายคือเบอร์10นะครับ ฝั่งนี้นะ เบอร์7ลืมติดป่ะ ข้ามก่อน เบอร์7ไม่มีปัญหา มันอยู่คนละที่ เอาไอ้พวกนี้ก่อน โอเค ดูไม่สวยเลยอ่ะ แต่ไปอยู่ใน layer ไปอยู่ใน blade น่าจะสวยนะ เพราะมันจะรับกับปีกนะครับ เพราะว่าเบอร์7 เบอร์7นี่ทีเด็ดเลย อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ ฝั่งนี้นะ ไม่ใช่ฝั่งลูกศรนะ มันเหมือนจะไม่เต็มนะ เพราะว่าตรงนี้มัน เขาตัดลงไป มันจะอยู่แค่ส่วนที่นูนๆเท่านั้นนะฮะ โอเค มาประกอบกัน น่าจะสวยแหละ จะรับกับตรงนี้นะ อ๋อ ไอ้นี่มันน่าจะรับกับไฮโหมดด้วย ไฮโหมดก็น่าจะสวย เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่ สวยไหม ตัว สีเหลืองของ Armor ครับ จะรับกับตัวปีกของ เบลด valkyrie นะ เบลด Ultimate นะ นี่ก็ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะ เพราะช่องว่างมันเยอะนะ แต่ก็พอดูได้รับกันดีนะฮะ เหลือติดอะไรอีก อันนี้อีกนิดหน่อยนะฮะ เป็น ตราของไดรเวอร์นะฮะ บางคนอาจจะชอบไม่ติดนะ เพราะว่าลายนูนของเขามันก็สวยอยู่แล้วนะ อุ้ย ช่างมันเถอะ ติดไปแล้วอ่ะ ติดผิดอันว่ะ มันต้องติดอันนี้ เหมือนกันเนาะ ดูยังไงก็เหมือนกัน ช่างมันแหละ อันไหนก็ได้ ใช้ไปเถอะ อ่ะ มาประกอบกัน อ๋อ อุ้ยแน่นมากเลยนะ เขี้ยว ใหญ่มากอะ ฟันของไดเวอร์ใหญ่มากนะ นี่เห็นไหม1 2 3 3ล็อกใหญ่ๆนะ ใส่กับ dash เข้าไปนะก็แน่นมากนะแน่นอยู่ ตอนใส่เข้าอ่ะดูไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้โหแต่ตอนเอาออกเนี่ย แน่นมาก นี่ครับเนี่ยไอช่องว่างนี้แหละมันจะเกิด downforce ขึ้นลมจะเข้าไป ในช่องนี้นะฮะ ทำให้เกิด downforce แต่ มันจะเอียง ตัวได้น้อยนะไอ้ไดเวอร์รุ่น disc ของ Dynamite เนี่ยมันจะเอียงโจมตีได้ไม่ค่อยดีเพราะว่า มันจะคูดสนามเอานะครับตัวเหล็ก disc มันกดลงมาต่ำอ่ะ แหม น่าจะทำให้ยกสูงขึ้นได้ เหมือนของออไมเนี่ยทำมาดีมากเลยคือ ตัวเนี้ยมันปรับให้ยกสูงได้ครับ2ระดับ นะเดี๋ยวผมลงคลิปอธิบายทีรุ่นนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยเพราะว่าของส่งมาช้านะ แต่ไอ้พวก disc Dynamite ทั่วไปเนี่ย มันลงแล้วลงเลยครับมันกลับด้านใส่แบบนี้ไม่ได้นะผมชอบนี้มากเลย เนี่ย ปกติเนี่ย disc Dynamite มันก็ใส่ด้านเนี่ยอันนี้คือเหมือนอันนี้เลย แล้วมันจะคุดสนาม นะแต่ตัวออไมครับมัน เอามาใส่ข้างบนได้มันทำให้ยก มันไม่คู่สนามเวลาเอียงนะครับแล้วก็ยกน้ำหนักขึ้นไปข้างบนมันก็สร้างแรงเอียงแรงโจมตีได้เยอะขึ้นนะ ทำไมไม่ทำแบบนี้มาให้หมดก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ก็ต้องเน้น วิ่งไปชนขอบสนามมากกว่านะครับก็ตามสายยางอยู่แล้วนะก็คือเน้นไปชนวิ่ง วิ่งไม่ต้องเอียงมากนี่แหละ แล้วก็ไปชนขอบสนามแล้วก็ชิ่งมาชนคู่ต่อสู้ตรงกลางน่าจะเป็น ทางออกที่ดีของ Ultimate Valkyrie นะครับ